วิถีชายมุสลิมให้ความสำคัญกับการยิงธนู ขี่ม้า และว่ายน้ำ เพราะสมัยก่อนผู้ชายต้องฝึกฝนศิลปะการต่อสู้เพื่อป้องกันตัวเองและปกป้องบ้านเมือง อาจจะฟังดูเหมือนเรื่องเล่าทั่วไปนะครับ แต่ว่าสำหรับผมแล้วคำพูดเหล่านี้เปรียบเสมือนกับว่ามันกำลังฉายภาพบางแง่มุมของวิถีชีวิตคนมาลายูในอดีตครับ มันทำให้ผมได้เข้าใจว่ากิจกรรมต่างๆ ที่เราได้พบเห็นในทุกที่ที่เราไปในช่วงนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง ผมได้ยินมาว่าวิถีของชายมุสลิมเนี่ยครับพี่บัสต้องมีการขี่ม้ายิงธนูแล้วก็ว่ายน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้แต่ตรงนี้นอกจากจะชายแล้วผู้หญิงก็สามารถยิงธนูได้เหมือนกันด้วย
ใช่สามารถทำได้ด้วย
อ๋ออย่างนี้ถามก่อนว่าทำไมการยิงธนูถึงสำคัญครับตามที่ทางแบบบรรพบุรุษเขาส่งต่อ
เป็นหนึ่งในชนิดกีฬาที่ศาสดาส่งเสริมจาก นอกจากขี่ม้า
อ๋อ
ว่ายน้ำ แล้วก็ยิงธนูด้วย เป็น สาม ชนิดกีฬา
ศาสดาส่งเสริมด้วย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วการฝึกยิงธนูเนี่ยครับยากไหมถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยอยู่ดีอยากจะมาเริ่มต้นฝึกใช้เวลานานไหมครับ
ไม่นานครับ แป๊บเดียวก็สามารถยิงได้ แต่ว่าจะชำนาญหรือไม่นั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าขยันซ้อมไปแค่ไหน
อ๋อแล้วพี่บัสเองเนี่ยมาช่วยฝึกสอนน้องๆได้นานหรือยังครับ
ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ก็จะมีพี่น้องเราที่อยู่มาเลเซียเข้ามาส่งเสริม
อืม ครับ
มาเผยแพร่ให้เรามาจัดเวิร์กช็อป
อืม
หลังจากนั้นเราก็พยายามสร้างเครือข่ายเข้าไปโรงเรียน เราก็พยายามเผยแพร่ พยายามไปช่วยสอน ช่วยสอนครูของโรงเรียน สอนแล้วก็พาเด็ก
อ๋อ
แล้วก็ครูโรงเรียนเขาจะพาเด็กไปแข่ง
ครับ
ตามสถานที่ต่างๆ
อืมแปลว่าพี่บัสก็เคยพาน้องๆไปแข่งบ้างแล้ว
เราไปสอน ไป train กับครูอีกทีหนึ่ง ครูก็จะไปสร้างเด็กอีกทีหนึ่งช่วยไปสอน
อืมเคยมีไปแบบชนะได้รางวัลอะไรมาบ้างไหมครับ
ก็มีเยอะแยะมากมายครับของ
โอ้โฮเยอะแยะมากมายเลย
ของเด็กๆเขา
โอ้โฮก็เราเป็นคนสอนเราก็ภูมิใจเนาะธนูเป็นอาวุธที่มนุษย์ใช้กันมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์จากการใช้เพื่อล่าสัตว์มาเป็นอาหารค่อยๆได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อใช้ในสงครามครับ แม้ในปัจจุบันธนูจะเป็นอาวุธที่ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปแล้ว แต่ก็ยังมีคนที่หลงใหลและฝึกฝนการยิงธนูในฐานะกีฬาคลาสสิก
มีแรงบันดาลใจมากมายที่ตัวเองกำลังสนใจนะวัยเด็กที่ผมบอกว่าผมไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรและนี่ผมอายุสี่สิบห้าแล้วผมรู้สึกว่ามาเจอโลกที่มันมีอะไรที่มันสามารถซึมซับ ต่อยอดอะไรมากมายที่จะส่งต่อให้กับเด็กๆได้แล้วมันสนุกด้วย หนึ่งในนั้นก็คือธนูอย่างเงี้ย ธนูก็เป็นธนูพื้นเมืองที่มันเชื่อมเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมและในอดีตเนี่ยคือบรรพชนอิสลามเนี่ยเขาให้ความสำคัญในเรื่องของผู้ชายเนี่ยมีคุณสมบัติในการปกป้องบ้านเมืองตัวเองเพราะฉะนั้นเขาจะส่งเสริมให้ผู้ชายเนี่ยเก่งมวยปล้ำ ว่ายน้ำต้องเก่ง ธนูต้องได้ม้าต้องขี่เป็นอย่างเงี้ย นี่เป็นกีฬาเขาเรียกว่ากีฬาซุนนะห์กีฬาที่ท่านนบีมุฮัมมัดส่งเสริม กีฬากิจกรรมที่มันเชื่อมโยงกับวิถีของคนมุสลิมได้ในพื้นที่ มันก็เริ่มต้นกับกลุ่มเพื่อนๆเยอะแยะและให้ความสำคัญกับธนูมีการแข่งขันกันมากขึ้นและการแข่งขันก็เป็นการแข่งขันธนู tradi ว่า traditional เนี่ยไม่ใช่ธนูแบบ modern เราแข่งธนูเพื่อพัฒนาจิตใจกันเพื่อมาแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมกัน
และนี่คือวิถีความเป็นชายของชายมุสลิมคนหนึ่งแห่งอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานี การแข่งขันอีกหนึ่งอย่างของชาวสามจังหวัดภาคใต้นะครับที่เป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศนั่นก็คือการแข่งเรือกอและนั่นเองครับซึ่งมีที่มาจากประเพณีในวันสำคัญทางศาสนาอย่างวันฮารีรายอครับ ก่อนมีการแข่งเรือกอและเล่ากันว่ากลุ่มชาวประมงพี่น้องชาวมุสลิมที่งดออกหาปลาในวันเทศกาลฮารีรายอซึ่งเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่จะมีการละเล่นมีมหรสพและมีเรือกอและถูกจอดทิ้งไว้เฉยๆพวกเขาจึงนึกสนุกนำมาแข่งกันครับวิธีนี้เรียกความสนใจสนุกครื้นเครงให้ทั้งผู้ชมและผู้แข่งขันเป็นอย่างมากจนกลายเป็นประเพณีแข่งเรือกอและในปัจจุบัน
การแข่งขันเรือยอกรนี้จัดทุกปีครับหลังรายฮัจญีครับประมาณเดือนมิถุนายนกรกฎาคมครับกติกาคือเอาเรือที่เร็วที่สุดชนะระยะทางนี้สามร้อยห้าสิบเมตรคนพายเนี่ยห้าคนครับสามร้อยอีกสองเป็นเจ็ดครับมีสองประเภทครับ มีเรือต่อเองแล้วก็เรือกลางครับ เรือกลางมีสองลำแล้วก็จับฉลาก พอใกล้ๆจะจะแข่งแล้วก็ซ้อมเช้าแล้วก็เย็นเช้าแล้วก็เย็นครับประมาณยี่สิบกว่าคนแล้วก็คัดคัดคัดคนที่แกร่งครับร่างกายต้องแข็งแรงครับปีที่แล้วได้ที่สามครับประเภทเรือต่อเองครับชาวบ้านมามาชมเยอะครับมีไทยพุทธมีชาวบ้านที่นี่แล้วก็ต่างจังหวัดนาราบ้างแล้วก็ยะลาแล้วก็ในเมืองธานีครับ
การแข่งขันเรือพายพื้นบ้านกอและ หนึ่งในเอกลักษณ์และสีสันแห่งวิถีชายแดนใต้ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีความรัก ความสามัคคี ปรองดอง สมานฉันท์ พัฒนาทุนทางสังคมที่มีรากฐานมาจากวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้มีความเข้มแข็ง ยั่งยืน และยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อีกด้วยครับ วิถีของลูกผู้ชายมาลายูยังสะท้อนออกมาให้เห็นในรูปแบบของศิลปะการต่อสู้ด้วยนะครับ และที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือปัญจักสีลัต หลายคนอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับกีฬาชนิดนี้มาก่อนแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับบางคนอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าปัญจักสีลัตคืออะไร ปัญจักสีลัตเป็นคำที่มาจากภาษาอินโดนีเซีย คำว่าปัญจักหมายถึงการป้องกันตนเอง และสีลัตหมายถึงศิลปะ รวมความหมายแล้ว หมายถึงศิลปะการป้องกันตัวเอง เป็นศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่า เท้าเปล่า เน้นให้เห็นลีลาการเคลื่อนไหวที่มีทั้งความงดงาม และอ่อนโยน รวมไปถึงเข้มแข็ง เป็นการต่อสู้ที่ใช้อวัยวะทุกส่วนของร่างกาย ทั้งหมัด เข่า เท้า ข้อศอก เป็นอาวุธครับ ปัญจักสีลัตคืออะไรครับ
ปัญจศีละคือศิลปะการป้องกันตัวของชาวมาลายูครับผม
อ๋อ แล้วมีมานานหรือยังครับ
มีมานานในยุคโบราณอีกนะครับ
อ๋อ จริงๆ คือมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
สมัยโบราณแล้ว
แล้วก็สืบทอดต่อกันมาเรื่อยๆ
ครับผม
อ๋อ แล้วอย่างอย่างตัวอาจารย์เองเนี่ย เริ่มฝึกปัญจักสีลัตมานานหรือยังครับ
ห้าหกปีมาประมาณนั้นครับ
อ๋อ ประมาณ ห้าถึงหก ปีแล้วนะครับ
ครับผม
จนตอนนี้ก็เป็นครูที่สอนให้กับคนอื่นๆแล้วด้วยใช่ไหมครับแล้ว
ครับผมครูฝึกครับผม
ถ้าสมมุติว่าแบบถึงมีเหตุการณ์ที่เราต้องช่วยคนเราก็ช่วยได้
ครับผม
เพราะเรารู้ศิลปะป้องกันตัวเอง
ได้
เราแข็งแรงเราฝึกฝนมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
แล้วจริงๆ ปัญจักสีลัตเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นกีฬาที่มีการแข่งขันอย่างเป็นทางการด้วยถูกไหมครับ
ครับผม
ในการแข่งขันกีฬาต่างๆนะครับ
ครับผม
แล้วการการให้คะแนนของของกรรมการเนี่ยเขาจะดูจากอะไรครับ
อ่า ถ้าเป็นสู้เขาจะนับคะแนน ถ้าเตะตรงตรงหน้าอกจะได้หนึ่งสองคะแนน
อ๋อครับ
อ่าครับผม
แล้วถ้าโดนโดนหัวอะ
หัวเขาเขาไม่ให้เล่นครับ
อ๋อหัวไม่ให้เล่น
อ่า
มีแค่ตั้งแต่หัวลงมาเล่น
อ่า หัวกับเป้า เป้าเขาเขาไม่ให้เล่น
อ๋อโอเคตรงนี้สองคะแนน ถ้าโดนแขนโดนขานะครับ
อ่า สองคะแนนครับ
สองคะแนนเหมือนกัน
เข้าเป้าครับ ถ้าถ้าถ้าเราล้มล้มคู่ต่อสู้ได้จะจะได้ห้าคะแนน
อ๋อ อ๋อ แล้วแข่งกี่ยกกี่นาทีครับ
อ่าหนึ่งยกต่อหนึ่งนาที
ยกละหนึ่งนาทีทั้งหมดเลยกี่ยก
สองยก
อ๋อ แปลว่าก็ใช้เวลาไม่นานเนาะหนึ่งการแข่งขันหนึ่งครั้งก็ใช้เวลาไม่นาน
ครับผม ครับผม
แล้วท่าร่ายรำเนี่ยก็มีแข่งแยกออกมาเป็นอีกแบบด้วยใช่ไหมครับว่าแบบโอเคเป็นเกี่ยวกับความสวยงามของท่า
ครับผม ความสวยงามครับผม
อ่านี่ก็มีคะแนนอีกแบบหนึ่ง
ครับผม
โอ้โหฟังแล้วก็เริ่มจะสนใจนิดนึงถ้าให้อาจารย์ช่วยสอนท่ารำปัญจศีลัตสอนผมนะสอนแบบท่าง่ายๆก่อนได้ไหม
ครับผม ครับผม อ่าได้ครับผม
สำหรับคนที่ไม่เคยมีพื้นฐาน
พื้นฐานครับ
อ่า
โอเคครับ
ขอลองนิดนึงนะครับ
โอเคครับโอเค
โอเค จากศาสตราวุธที่ใช้ในการสงคราม ลีลาท่วงท่าที่เคยใช้ในการต่อสู้ สู่การแข่งขันในเกมกีฬา กีฬาที่เปลี่ยนคู่ขัดแย้งเป็นคู่แข่งขัน เปลี่ยนการห้ำหั่นด้วยพละกำลัง เป็นการลุ้นระทึกที่สนุกสนาน ทุกคนล้วนเท่าเทียมกันเมื่ออยู่ภายใต้กติกาเดียวกันครับกิจกรรมในวิถีชีวิตของคนมาลายูในอดีตนะครับไม่ได้มีแต่เพียงการรบหรือว่าการต่อสู้เพื่อปกปักรักษาแผ่นดินแต่เพียงเท่านั้นนะครับแต่ว่าการทำการเกษตรเพื่อสร้างอาหารให้กับคนในพื้นที่เนี่ยก็มีความจำเป็นมากเช่นเดียวกันครับและว่าวที่อยู่ในมือผมนี้ครับมีชื่อเรียกว่าว่าวเบอร์อามัสหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือว่าวทองแห่งมาลายูในวัฒนธรรมมาลายูโบราณนี่ถือว่าเป็นว่าวชั้นสูงนะครับสำหรับชนชั้นเจ้าเมืองเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์เล่นว่าวนี้ได้ครับ
ก็ของดั้งเดิมเนี่ยว่าอามัสมัยโบราณในสมัยนั้น มันคล้ายๆว่าเทวดา มีแขนมีขา พอทีนี้อิสลามเข้ามา เขาก็เปลี่ยนแปลง ตัดแขนเนี่ยให้เป็นปีกนก ช่วงขาห้างขาเนี่ยเปลี่ยนเป็นหางปลา สมัยก่อนว่ามุฮัมมัดในชาวบ้านธรรมดาเล่นไม่ได้ ต้องเจ้าเมืองใช่ไหมเขาจะขึ้นว่าวนะก็ขึ้นเวลาเกี่ยวข้าวเสร็จ ขึ้นว่าวนั่นแหละเขาจะเสี่ยงทายทันทีเลย จะดูว่าวขึ้นเนี่ยผู้รอบรู้มันจะดูมันจะดูออกแหละปีหน้าเนี่ยอากาศมันจะเป็นอย่างนี้ เราดูฝนมันจะมาอย่างนี้
ถ้าเกิดเราจะอนุรักษ์ว่าวแล้วก็ให้ว่าวยังคงอยู่ในวิถี แล้วก็สามารถอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ไปถึงอนาคตได้เนี่ยจากว่าวที่เอาไว้ขึ้นในฤดูกาลเปลี่ยนเป็นว่าวที่เป็นของฝากได้ไหมว่าวที่สามารถเอามาสะสมหรือมาตกแต่งภายในได้ไหมในความเป็นว่าวเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าว มันมีงานศิลปะ แฝงอยู่ในนั้น แต่ในปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกวิทยาการมันล้ำเรามีโซเชียลโซเชียลเนี่ยสามารถเข้าถึงหลายๆคน รู้จักว่าวเบอร์อามัดผ่านโซเชียลช่วงหลังมีออเดอร์มีคนสนใจแล้วก็สั่งมาแล้วก็ทยอยส่งไปเดือนหนึ่งอาจจะแค่สองตัวสามตัว แต่ตัวที่ออกไปคืองานที่ทรงคุณค่าแล้วคนที่ได้ไปรู้สึกว่าคุ้มค่าการรอคอย เรา ทำด้วยความพิถีพิถันเราใส่ใจรายละเอียดทุกจุดเพื่อให้คนที่ได้รู้สึกว่าคุ้มค่า
นี่กำลังควบคุมทิศทางเขาอยู่เหรอครับ
ใช่ครับ เราก็ต้องดูว่าลมมันมันแรงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าลมมันมันมันมาเนี่ยมันไม่ไม่กดนะ ยิ่งกดมันก็ยิ่งดังเนี่ยเราก็ต้องปล่อย แต่ว่าถ้าเกิดว่าโครงสร้างของตัวว่าวมันไม่ดีเนี่ยเมื่อกี้มันจะหักนะฮะ
อ๋อ
โครงสร้างไหลตัวว่าวจะต้องใหญ่
ตอนแรกมันรู้สึกหนักเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจับจังหวะได้แล้วว่าตอนไหนควรผ่อน ตอนไหนควรจะแบบดึงให้ตึงเนี่ย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ มีการตื่นตัวส่งเสริมวัฒนธรรม ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของ สาม จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง มีการฟื้นฟูกิจกรรมที่เคยสูญหายไป ขึ้นมาในรูปแบบของการแข่งขัน เช่น การแข่งขันยิงธนู การแข่งขันว่าวเบอร์อามัส ส่วนปัญจักสีลัตเป็นกีฬาที่คนรู้จักกันทั่วไป มีการจัดการแข่งขันทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติ รวมถึงได้รับการบรรจุเข้าไว้ในการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมด้วยครับ นกเขาชวา เป็นนกที่คนในพื้นที่ สาม จังหวัดภาคใต้นิยมเลี้ยงกันเป็นอย่างมาก การเลี้ยงนกเขาไว้ประดับบ้านถือเป็นมงคล โดยเลือกนกเขาที่เข้าลักษณะตามตำรา และนกที่มีเสียงดีตามลักษณะนิยม ในอดีตจะนิยมเลี้ยงและเล่นกันในราชสำนัก ข้าราชบริพาร ขุนนาง คหบดี และประชาชนที่สูงอายุครับ มักจะจัดงานแข่งขันในงานนักขัตฤกษ์ งานชมรมสมาคมเกี่ยวกับนกเขาชวา มหกรรมนกเขาชวาเสียงอาเซียน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะจัดขึ้นในช่วงต้นเดือนมีนาคมของทุกปี ถือเป็นกิจกรรมระดับประเทศและนานาชาติ ที่ช่วยเสริมสร้างสีสันให้กับคนในพื้นที่ครับคุณผู้ชม และก็ยังช่วยยกระดับอาชีพการเลี้ยงนกเขาชวา อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชายแดนใต้เป็นอย่างดีเลยครับ
เราก็ได้มาร่วมกันคิดร่วมกันทำ และก็ตัดสินใจว่า ถ้าเราจะให้มีการแข่งขันนกเขาชวาเสียงที่มีความสำคัญต่อพี่น้องประชาชนโดยรวมทั้งประเทศ รวมทั้งชาวต่างชาติด้วยที่เข้ามาร่วมแข่งขันกับเราเนี่ย ได้มีโอกาสพัฒนาในส่วนนี้ให้ดีขึ้น ก็เลยร่วมกันคิด คิดแล้วทางยะลาเป็นต้นแบบเป็นเจ้าภาพกำหนดให้มีการแข่งขันครั้งแรก เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เสาร์อาทิตย์แรกของเดือนมีนาคมนะครับ พี่น้องจึงได้นำนกเข้าร่วมแข่งขันในวันนั้นถึง หนึ่งพันสองร้อยหก นก ก็ถือเป็นสถิติที่มากที่สุดในโลกนกเขาชวาเสียง
นกเขาชวาเสียงเนี่ยปกติเขาเลี้ยงไปเพื่อจุดประสงค์อะไรเหรอครับ
คือคืออันแรกที่สุดเลยคือเอาไว้เพื่อจำหน่ายนะครับในในนั้นส่วนตัวนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าว่าเป็นภาพรวมก็คือส่งเสริมอาชีพ นะไม่ว่าจะอาชีพของการขายอาหาร กิจการโรงแรม มันส่งเสริมอาชีพพวกนี้หมดเลย อย่างเราจัดอย่างเนี้ยร้านค้าข้างนอกนี่เขาก็มีรายได้
อืม แล้วอ่าการเลี้ยงนกเขาชวานี่เลี้ยงยากไหมครับปกติเลี้ยงยังไงต่างจากนก แบบอื่นธรรมดาไหมครับ
คือนกเขาป่านี่ มันก็มาจากนกเขาป่า แต่เรามาผสมผสมพันธุ์นะฮะ
อืม อืม
แล้วให้มันเปลี่ยนสามารถที่จะแยกได้ว่า ในคำขันของแต่ละคำขันเนี่ย มีอะไรที่เด่นไม่เด่นอะไรยังไงเนี่ย มันดีกว่านกป่านกป่านี่จะขันอีกแบบนึง
อ๋อเพราะอย่างนี้เขาเลยมีการแบบว่า
เอามาผสม
เอ่อประกวดได้แข่งขันได้ว่าเสียงของใครเพราะที่สุดเสียงอ่ะแล้วอย่างอย่างนี้ลักษณะที่เวลาแข่งขันเขามองหาเนี่ยเขามองหาอะไรก่อนครับ
ได้ อ่า มองหาความความเด่นของนกก่อน
อืม
อันนั้นอยู่ในอยู่ในตำราที่ผมเขียนขึ้น
รูปร่างลักษณะหน้าตามีผลไหมครับ
อีกอีกเรื่องหนึ่งมีผลครับ
อ๋อคือมีผลหมดทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็เรื่องของเสียงก็มีผลเหมือนกัน
หมดเลย ครับ มีผลเหมือนกัน
อืม
แต่ดูลมดูรูปร่างยังไงแล้วเราจะรู้เลยว่านกตัวนี้ร้องยังไงสามารถสามารถได้เลย
เหรอครับ โอ้โหถ้าเกิดเป็นระดับผู้เชี่ยวชาญนะครับคุณผู้ชมคือเห็นหน้าก็คือมองทะลุได้ไปถึงเสียงเลย
ใช่
ว่าเขาจะร้องยังไง
ใช่
เหรอครับ
นกเราแบ่งเป็นสามเสียงเอาเอาหลักใหญ่ๆนะฮะ
ฮะ
เสียงเล็กเสียงกลางเสียงใหญ่
อ๋อ
นะครับทีนี้นกเสียงใหญ่นี่ค่อนข้างจะหายากแต่เขาแยกเสียงไว้
ครับ
นะราคาเสียงใหญ่จะค่อนข้างจะสูงกว่า
โอ้ อย่างสมมุติว่านกเสียงใหญ่ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณตัวละเท่าไหร่ครับ
สองล้านถึงห้าล้าน
ห้าล้านบาทนะคุณผู้ชม
ห้าล้าน ครับ
นกเขาชวา
ครับ
ผมเข้าใจแล้วว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีจริงๆ
ครับ
อ๋อแล้วนี่อันนี้คือสำหรับนกที่เสียงใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นนกที่หายาก
ฮะ
อย่างนี้แต่ละปีที่จัดขึ้นเนี่ยครับนกที่ชนะได้ที่หนึ่งมักจะเป็นนกเสียงใหญ่ไหมครับ
ไม่ครับเขาเราแยกเสียงนี่ฮะ
อ๋อคือประกวดแยกแยกรุ่นกันอ่าเสียงใหญ่ก็ไปแข่งกับเสียงใหญ่
อ่า เมื่อก่อนไม่แยกเพราะเขาเรียกว่ารวมเสียง รวมเสียงเนี่ยทั้งสามเสียงมารวมไอ้นั่นก็แข่งเหมือนกัน
อ๋อ ครับ ครับ
แต่แยกเสียงนี่ถ้าเราแยกเสียงนี่เสียงเล็กก็ที่หนึ่งได้เสียงกลางก็ที่หนึ่งได้
อ๋อโอเคโอเค
ราคาก็สูงเหมือนกันแต่ว่าราคาจะด้อยกว่าเสียงใหญ่เท่านั้นเอง
อืม
เสียงที่เพราะพี่ กู้กุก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 กูลักษณะ มันจะขึ้นหน้าว้าวกุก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 กู เนี่ยตัวอย่างพี่ เหมือนเมื่อกี้มันพื้นเสียงเล็กก็มันมีพื้นเสียงกลาง แล้วก็พื้นเสียงใหญ่ นกเขามันมีสามพื้นเสียงเองพี่ เมื่อไหร่ที่ว่า เราไปฟังในสนามอ่ะมันจะมีนกเด่นขึ้นมาเนี่ยเราก็ตามไปที่ฟาร์มเขา ไปฟังเสียงไปดูว่าสิ่งที่เราต้องการอ่ะมันมีไหม ถ้าว่ามีเราก็ ต้องคว้ามา เพื่อมาพัฒนา นกลักษณะที่ดีเนี่ยมันต้องครบองค์ประกอบมันทั้งหมดน่ะหน้าน้ำ ปลายเมโลดี้ พอครบองค์ประกอบเมื่อไหร่เนี่ยนกตัวนั้นน่ะมันจะมีราคาขึ้นมาทันที
โอเคลงมาให้เราเห็นใกล้ๆแล้วก็คือได้เห็นทั้งกรงแล้วก็นกเขาชวาแบบใกล้ๆเลยนะครับกรงสวยมากนะครับพี่
ครับถือว่าสวยนะฮะ
ใช่อย่างอ่าอันนี้เลยเนี่ยกรงนี้เลยราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
เฉพาะกรงอย่างเดียวก็สองแสน
อันนี้กรงนี้สองแสนนะฮะ
สองแสน
และนกที่อยู่ข้างในนี้ตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
มันแล้วแต่ว่า เสียงขันของมัน
อ่า
นะอันนี้เราดูอีกทีเรื่องนกดูอีกที
สมมติ อ่า สมมติพี่ดูเร็วๆเห็นหน้าตาลักษณะตัวนี้ถือว่าใช้ได้ไหมครับ
อ่า นกนกที่ดีนี่นะจมูกจะเรียวรี ไม่ใช่ตรงอย่างเส้นเดียว
อืม
แล้วที่หูมันเนี่ยถ้าเห็นรูหูนี่นะเห็นรูหูเลยนะไม่ดี
ครับผม อันนี้ไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
อันนี้ถือว่าดี
ดี
อ๋อแปลว่าตัวนี้มีสิทธิ์ราคาสูงนะครับ
อ่า
อ่า ในพื้นที่ที่คนไทยพุทธและคนไทยมุสลิมอยู่ใกล้ชิดกัน เกิดการผสมผสานระหว่างโนรา และมาโย่ง เป็นการแสดงโนราแขก
ลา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 
ลิเกฮูลูเนี่ยบ้างก็ว่าดนตรีนี้เนี่ยรับอิทธิพลมาจากดนตรีเพลงสวดจากตะวันออกกลาง และนำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เกิดความเหมาะสม แล้วก็มีการเพิ่มเติมลีลาท่าเต้นกันไปจนกระทั่งกลายเป็นดนตรีที่มีชื่อว่าลิเกฮูลู
ผมสัมผัสได้ถึงความงดงามของวิถีชีวิตของผู้คนผ่านศิลปะการแสดง และก็ได้เห็นชีวิตของศิลปินพื้นบ้าน ผมได้เห็นความสุข และก็รอยยิ้มของผู้คนด้วย
Kedai pergi beli lecu.